สวัสดีครับพบกับช่องจานเต้ยลำเพลิน
ไม่ได้ไม่ได้
OFFiCIAL ครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ครับผม เอ่อ สวัสดีครับ เพื่อผลงานครับ
มาซื้ออุปกรณ์กลองครับผมเราอยู่ที่ร้านพีมิวสิกร้อยเอ็ดครับที่โทรมาเมื่อวานครับพี่
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
เอาเลยอยากได้อะไรขนเอา
ไม่ พี่พี่มีเก้าอี้ไหม
เก้าอี้
ครับ
เก้าอี้กอง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง
CMC จ้ะ
นี่ดิยังสั่นเนี่ย
CMC
ตู้
แล้วก็
กลมเหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้เหลือบอกกลม
แล้วเออเหลือกลม
กลมเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ราคาสต็อกเก่ายังเหลือตัวหนึ่งสี่สี่พันหกร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
เพราะว่าสั่งรอบใหม่มันจะปรับขึ้น
ขึ้นไปเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาที่ผมสั่งไว้ก่อน
ค่ะลองเลือก
ไออะไรนะที่ผมสั่งไว้หน้าทอม
ครับ
จ้ะ
EC2S
เอา
EC 2 S
ได้ค่ะ
E van
ส snare นี่มีของอะไรบ้างครับสิบสามนิ้ว
สิบสามเลโม
มีเลโม่หน้าดำสโตกสามสโตก
รีโม
สีบ่
ไม่ไม่
ลองสีบ่
บออยากได้ตัวดำอ่ะ
ถ้าดำเลโม่ก็มีจ้ะ
อืมมันเอ่อ
เป็นรุ่น Emperor Black
อีแวนมีไหมครับหรือ
อีแวนก็มีจ้ะ
ได้ครับ ถ้าขึ้นไอ้ผมจำไม่ได้นะบัตรเท่าไหร่นะ
อะไรนะคะ
ไม่น่าถึงนะ
ไม่ไม่
ไม่ถึงครับ ไม่ถึงร้อยเนาะที่เราพาเด็กน้อยไป
ไม่ถึงไม่ถึงสี่สิบบาทนี่แหละ
สามสี่สิบประมาณ
สูงคักบ่ครับ
อันนี้อีแวนจ้ะ
ก็ ขาสั่นเหมือนกันนะถ้าไปยืนตรงไอ้นั่นอ่ะไอ้
อ๋อ ตัวนี้
จ้ะ
ไอ้สกายวอล์ก
ต่างกันตรงไหนวะไม่ต่างแต่ตัวนี้น่าจะหนากว่า
ใช่ครับ ก็
อ๋อ
ขาสั่นได้
อีแวน
เคยใส่เคยใส่อยู่
โอนิกโอนิกซื้อก็ยังน้ำหอมกันเลยวะ <laughs> นี่ตัวนี้ละลองมึง
เอาอีแวนเตะ
อืมแม่นแม่น
งั้นเอาอีแวนครับ
ได้
เท่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แปดร้อยจ้ะ
เอาบนล่างครับ
เสียงเสียงมันจะ
เอาละล่างเอาดีโมก็ได้ครับ
ได้จ้ะ
เสียงมันสิประมาณไหนวะ
มันงามอ่ะ
มันหนาโพดบ่
ไม่หนานะคะ ชั้นเดียว เลโม่สอง
ชั้นเดียวเหรอครับ
หึ
ใช่ค่ะ
เลโมจะหนากว่า
เลโม่สองชั้นนะจ๊ะ
อ๋อ ถ้ามันเสียงกัน
อีแวน
ถ้าถ้าดำเลโมถ้าดำอีแวนนี่เสียงจะจะกลางแหลมกว่า
นะจะ
อ๋อ
จะจะพุ่งไหมครับ
พุ่งกว่าใช่จะพุ่งใช่ครับอีแวนจะพุ่งกว่า
เสียงพุ่งกว่าใช่ไหมครับ
ยิ่งไปเจอไม้ snare ที่แบบไอ้นี่เลยพอดีเลย
เอ่อพอดีใช้ snare เอ่อ SLP นะทามา SLP ครับผม13นิ้ว
SLP เออเข้าอยู่
เข้าอยู่ใช่ไหมครับ
เข้าอยู่ครับ
อ่าใช่ไหม
SLP จะออกลั่นๆสักหน่อย
ทอมนี่เป็นชุดกองสี่ไอ้ทอมสามใบใช่ไหมคะ หรือทอมห้าใบสี่ใบ
สี่ครับ สี่สี่ใบแปดสิบสิบสองสิบหก
ซื้อที่ไหนบ้าง
เอาซื้อแล้ว
เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อแต่ซื้อตอนตอนที่อยู่
ไม่ซื้อแล้ว
ตอนที่อยู่ไอ้นี่ไงโคราชไง
ตอนไปโคราชไงโชคชัย
โอ้อุตส่าห์ว่าจะเซอร์ไพรส์อาจารย์ต่ออยู่ที่นี่เองตายแล้วอุตส่าห์จะซื้อกองเซอร์ไพรส์ให้หน่อยโอ้ยรู้แย่แย่
ขอบคุณรุ่นวิกครับ
ขอบคุณ
แย่ตายแล้วไม่ซื้อละอุตส่าห์จะสร้างคอนเทนต์ซื้อซื้อของ
เอาเอาอะไรก็ได้เนี่ย
เราจะมีผู้ใหญ่ใจดีไหมสักชุด
<laughs>
ไม่ใช่กลัวซื้อไปแล้วมันจะไม่มีที่วาง มันจะรกห้องนอน
ไม่งั้นก็นี่ก็ได้เนี่ยอันนี้นี่นี่ตัวนี้เนี่ย BW นี่
ไม่ใช่ตอนแรกถ่ายคลิปว่าจะทำเซอร์ไพรส์ไงมันไม่เซอร์ไพรส์แล้วไง
ไอเสื้อคัท
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จัดฉากใหม่ก็ได้ไง
คู่เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นแพ็คเหรอครับ แพ็ครถไหมครับ
เลยครับวันนี้พาน้องๆมา
ลดอยู่จ้ะ
โอเคครับได้ เอาเสื้อคัท 5B ครับ
แพ็คละสองพันสองร้อยจ้ะ
สองพันสองร้อย
นี่สวย
อันนี้ลดแล้วใช่ไหมเขาเลยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นี่ละ เอ๊ะอันนี้หาเบียนปะ
นี่ครับ 5A ตัวตัวน้อย
เอาหาเบียเนาะ
อันนี้ 5A มันตัวน้อยอยู่เอา 5B นะครับ
มัดหนึ่งเนาะ
ใช่ครับมันหนึ่งแพ็คหนึ่ง
นี่อยากให้ลอง
ช่วงนี้งานยาวอยู่นะ
ใช่ครับ สาวน้อยงานยาว
งาน
เนี่ยเพิ่งได้กลับมาร้อยเอ็ดเนี่ยครับ
ไม่ได้พักเลยครับ
ไม่ได้พักเลย
ถ้าอยู่แถวซีเกียรมันไม่ค่อยมีร้านครับ
ไหนคะนี่หรือว่า
อาสอาสามารถ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
โอ้ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
จังหวะพอดีเลย นี่มาครั้งแรกเหรอ
ไม่บ่อยละ
บ่อยแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมถึงเปลี่ยน มันสภาพแบบไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหวมันเสียงไม่ออกแล้ว
น้องพี่ออสเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะ
ถ่ายวิดีโอได้ไหมถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
อาของโคตรเยอะเลยครับผมขออนุญาตที่แพนกล้องไปมั่วซั่วเลยครับ
อันนี้เลือกยังเนี่ย
ผม
เลือกแล้ว เลือกไปแล้วใช่ไหม
ทั้งเลือกของนำครับ
สั่งเลยนะ
เบิกยัง
ฮะ
เบิกได้ยัง
ได้ต้องต้องได้สิ
อ๋อนี่สองอยู่
อ่ะทำไมถ้าอยากไม้ไม้แบบไหนที่ตีดีที่สุด
มันสำหรับผมนะ <coughs> ผมให้สองคู่นี้เอ่อคือเนี่ยเนี่ยแบบคัตเชอร์
มันถูกหรือว่าอะไร
ซื้อครับ
เซอร์คัตคัตเชอร์เซอร์คัตกับ LA คือไม้ที่ผมใช้เล่นตลอด
เพราะอะไรถึงดีกว่าที่อื่น หรือว่ามันถนัดมือหรือว่าไง
ก็มันก็ต้องลอง
อยากใส่บ่นี่
โอ้มาบ่เคยใส่
ไม่ใช่ไม้เนี่ยมันก็เหมือนกันหมด มันก็ไซส์
ไม่ไม่เหมือนกันหมด
ยังไง มันยังไง ให้ความรู้สึกยังไง
ก็อยู่ที่ไม้ไงอยู่ที่ไม้อยู่ที่รุ่นอยู่ที่
ไอ้ไอ้ต้นบอกว่าอยากได้ไหมเนี่ย
เอาซื้อให้เราเนี่ยเอาให้เราเนี่ย
สองร้อยติ
เออเอาให้เราเลย
ไปซื้อก็ได้
เอาสีเลยเอาสีเลยเรื่องแสงงามเด่นเออ
แล้วดูหล่อ
อืมมันมันอยู่ที่ไม้ด้วยอยู่ที่น้ำหนักมือคนด้วยอยู่ที่อะไร
ๆไม้หนึ่งจะได้ประมาณกี่งาน
สาม
คู่หนึ่ง
ตีเบิดขึ้นหนึ่งนี่กับสิบประมาณบ่เกินสามงานแล้ว
อืม
ฮะ
อ่ะสมมติว่าคู่หนึ่งหักไปไม้หนึ่งเราสามารถเอาแบบเอาไม้อื่นเอาไม้แบบมาแทน
ไม้
ได้ก็โอ้สลับกันตลอดอยู่ในกระเป๋านะจนไม่รู้แล้วอะไรเป็นอะไรเป็นคู่ไหนเป็นคู่ไหน
อ๋อก็ตีตีไปก่อน
ก็คือถ้าสมมติอย่างนี้ใช่ไหมสมมติซื้อไปมัดหนึ่ง
อ่า
แกะออกแล้วก็หยิบไม้ไหน ไม้ไหนมันเข้ามือก็หยิบไม้นั้นมาตี
อีกคำถามหนึ่งทำไมกองกระเดือดทำไมมันแตกง่ายจากล่าสุด
ก็ใช้ตีเดือด
ไม่ใช่มันแตกเร็วมากเลยอะล่าสุดมันคืออะไรครับช่วยบอกหน่อย
หลัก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 ๆแรกหัวค้อนเลยเนาะ
ใช่ครับอยู่ที่
เกี่ยวเหมือนกัน
หัวค้อน
หัวค้อน
หัวค้อนที่ไปกระแทก
ก็จะมีไชน่าด้วยครับผมที่เปลี่ยนใหม่
ถ้าเราใช้หัวค้อนมัน
หลายครับ
แข็ง
รอบนี้เปลี่ยนของเปลี่ยนหลายแรงครับ
แล้วก็อยู่ที่น้ำหนักตัวเองคนด้วย
มีเซนเทน
แล้วก็อยู่ที่เล่นเล่นด้วยว่าเล่นนานไหม
เออใช่
อยู่ที่คนด้วยว่าจะรักษาของไหมเกี่ยวไหม
เฮ้ยไม่เกี่ยวสิ
เกี่ยววะ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เต้
ไม่ไม่
เนี่ยตัวเก้าไหม
นี่นะครับวันที่หกวันเกิดอาจารย์เต๋านะฮะอาจารย์เต๋าก็จะได้เพชรเนนะฮะใครจะซื้อให้ก็ทักหลังไมค์มาเลยนะ
ห้าสิบแปดครับ
ตัวเก้าไหมบอสสิบหกไหม
ผมจะได้ไม่ซื้อ
เออ
นี่เนาะ
เดี๋ยวไปนึงเบิ่งก่อนมันเพอมีเซนเทนตัวนี้มานำ
ใช่
นี่เด้ตัวนี้เด้
รอบนี้ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
โอ้
รอบนี้ตั้งงบไว้กี่หมื่นครับ
โอ้ บอกเลยว่า
ไม่รู้อะ
อาจารย์บัสถ้าดูคลิปนี้อาจารย์บัสจะดีใจมากเลย
เพราะว่า
หูแตก
หูแตกแค่
อ๋อจะซื้ออีกใหม่อีกเหรอ
มือแรงหูแตกแค่บอกเลย แกบ่นกับผมนะ
อืม
มันสิแตกย่ามได้อีวะมันสิแตกย่ามได้อยู่
อืม
อันนี้ซื้อใหม่แล้วนะครับ
อืม
อันนี้สิบเจ็ด
แฉงานหนึ่งเปลี่ยนกี่ครั้งฤดูกาลหนึ่งเปลี่ยนกี่ครั้ง
เดือนละครั้ง เฉพาะเฉพาะไชน่าต้องเปลี่ยนเดือนละครั้งเพราะมันแตก
ปีละครั้ง
นอ
แฉนี่นะ
แตกไป ใช่
ใช่
มันแตกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ มันไม่แตกง่ายดิ ก็ตีเสด็จไหม
อ๋ออ๋อ
อืม
นโยบายของบอสโจคือสเดิร์ดสเดิร์ดอย่างเดียวลูก
ครับผม
สเดิร์ดสเดิร์ดสเดิร์ด
เสด็จอย่างเดียวลูก
แต่เวลาจะมาเบิกของก็ต้องเรียกคุยห้องเย็นนานหน่อยนะ
อืมแล้วคุยกับใครอ่ะ
ฮะ
คุยกับใครอ่ะทีนี้
คุยกับเต้ย
อืม
เมื่อวานนี้ก็ทุกคนก็ขนขนขนลุกกันนะฮะ
คุยกับ
เชื่อไหมว่าผมไม่รู้เรื่องเลย
เพราะบอสโจเรียกอาจารย์เต้ยไปคุย
เหรอ
ใช่ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่เต้ไปไหน ผมก็แค่ไปตั้งของ
ทุกคนมันขนลุกว่ะพี่วัดพี่เต้ยมีเรื่องอะไรอ่ะ พี่ก็ว่ามันไม่มีเรื่องอะไรหรอมันไม่ได้ทำผิดอะไรสักอย่างจะมีเรื่องอะไรวะก็เรื่องเดียวเลยเปลี่ยนหนังกองอะไรวะก็จริงๆ
ของเยอะมากครับที่ PVC ครับอันเดี๋ยวผม
น้องขนลุกกันเลยอ้าวอาจารย์เต๋าจะชิงลงแล้วนะครับ
ขออนุญาตเคลียร์ของก่อนนะครับผม
ชิงลงแล้วเหรอครับ
เพราะว่าต้องคุยกับซอนุชคุยกับบอสโจด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
ยังไม่ลง
อยากได้ลำโพงเหมือนกันอ่ะ